为子间江湖年少，偏爱纵横天下。恩仇成年华，轻剑快马。红尘未破，也无声牵挂，只恋生杀，醉里论道。
มูลนิธิอาสาจราจร
มูลนิธิจราจรเทิดทูนสถาบัน
โดยท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผล
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยเรานี้
ประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิจราจร
โครงการช่วยเหลือด้านจราจรทั่วทุกที่
และท่านพระเอก ฤทธิ์ณประภา ประธานมูลนิธิคนปัจจุบัน
มูลนิธิจราจรนี้ช่วยเหลือด้วยใจ
ได้เปิดทำการฝึกอบรม
ด้วยจิตอาสาด้วยศรัทธาที่ยึดมั่น
ให้แก่ รปภ. และการจราจร
พร้อมจะสร้างสรรค์การจราจรให้ปลอดภัย
ให้กับบุคคลทั่วไป หญิงชาย
มูลนิธิจราจรสนองนโยบาย
อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป
เพื่อประเทศไทยทั้งภาครัฐและเอกชน
และรับสมัครรปภ. เพื่อเป็นการเสริมสร้าง
รวมพลังช่วยเหลือทุกกิจกรรม
ให้กับพี่น้องประชาชนให้มีรายได้
เช้ายันค่ำยอมตรากตรำสู้ทน
อย่างทั่วถึง
ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่จราจรทุกๆคน ทำเพื่อปวงชนมูลนิธิจราจร มูลนิธิจราจรทั้งแผ่นดิน ช่วยทั่วทุกถิ่นการเดินทางของราษฎร เดินทางปลอดภัยช่วยเหลือได้ทุกองค์กร
โดยทั้งนี้และทั้งนั้น
ปลอดภัยแน่นอนมูลนิธิจราจรจิตอาสา
ทางมูลนิธิ จะเปิดรับสมัครอย่างนี้ไปเรื่อยๆและรวมไปถึง
รวมพลังสร้างสรรค์เพื่อแผ่นดิน
การแจกข้าวสารอาหารแห้ง
ทำมาหากินต้องใช้รถมากมายนักหนา
ให้กับ หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ
คนข้ามถนนทุกๆคนปลอดภัยทั่วหน้า
หรือภาคเอกชน
ด้วยจิตอาสาพัฒนาโครงการนี้
หรือจะเป็นหน่วยงานใด ที่ได้รับความเดือดร้อน
มูลนิธิจราจรเพื่อสังคม
ท่านร้องขอมา ทางมูลนิธิ
โดยประชาชนเพื่อประชาชนด้วยยินดี
ยินดีเต็มที่ ที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ
พร้อมเดินหน้าทำความดีพร้อมยอมพลี
ให้กับ พี่น้องประชาชน
สร้างบุญบารมีเพื่อมูลนิธิจราจร มูลนิธิจราจรเทิดทูนสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยเรานี้
สำหรับงานในด้านงานจราจร
โครงการช่วยเหลือด้านจราจรทั่วทุกที
ทางมูลนิธิ ก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายบก.ศูนย์สอง
่ มูลนิธิจราจรนี้ช่วยเหลือด้วยใจ
ของงานจราจรโดยตรง ที่จะมาฝึกสอน
ด้วยจิตอาสาด้วยศรัทธาที่ยึดมั่น
ให้กับพี่น้องประชาชน
พร้อมจะสร้างสรรค์การจราจรให้ปลอดภัย
ให้มีความเชี่ยวชาญ และความชำนาญ ในการใช้ชีวิต
มูลนิธิจราจรสนองนโยบาย
บนท้องถนน
เพื่อประเทศไทยทั้งภาครัฐและเอกชน
อย่างปลอดภัย ถ้าหากพี่น้องประชาชนท่านใด
รวมพลังช่วยเหลือทุกกิจกรรม
มีความประสงค์ อยากจะร่วมฝึกอบรม
เช้ายันค่ำยอมตรากตรำสู้ทน
ในด้านงานจราจร และงานรปภ.
ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่จ ราจรทุกๆคน
ท่านสามารถติดต่อเข้าตามเบอร์โทรที่ให้ไว้
ทำเพื่อปวงชนมูลนิธิจราจ
ข้างต้น ซึ่งจะมีท่านประธานและน้อง
ร มูลนิธิจราจรทั้งแผ่นดิน
จิราพรหรือน้องป๊อป
ช่วยทั่วทุกถิ่นการเดินทางของราษฎ
คอยให้บริการ หลังจากที่ท่านฝึกอบรมเสร็จเรียบร้อย
ร เดินทางปลอดภัยช่วยเหลือได้ทุกองค์กร
ทางมูลนิธิ ก็จะได้มอบใบประกาศนียบัตร
ปลอดภัยแน่นอนมูลนิธิจราจรจิตอาสา
จากพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผล
รวมพลังสร้างสรรค์เพื่อแผ่นดิน
ให้ไว้ อย่างเป็นเกียรติ
ทำมาหากินต้องใช้รถมากมายนักหนา
เสาแก้วคำพิวงศ์
คนข้ามถนน
อาสาจราจร
ทุกๆคนปลอดภัยทั่วหน้า
หนึ่งเก้าหนึ่ง รายงาน
ด้วยจิตอาสาพัฒนาโครงการนี้ มูลนิธิจราจรเพื่อสังคม โดยประชาชนเพื่อประชาชนด้วยยินดี พร้อมเดินหน้าทำความดีพร้อมพร้อมพลี สร้างบุญบารมีเพื่อมูลนิธิจราจร